ปิ้งไส้กรอก ไส้กรอกเมืองพลครับ ไส้กรอกเมืองพล โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บเลย เนื้อบัดนี้ โอ้โห น้อง โอ้ยหม่ำไอ้ไส้กรอกเจ้านี่ เพิ่นบ่ค่อยมันปานใดเด้อครับแขนอันตันดีดี โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน โอ้ โอ้มังพี่น้องมั้ง สีสัน ย่างไส้กรอกเด้อเช้านี้กับป่นปลาทูพี่น้อง มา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 กินนำกันเด้อครับ
ครับผมเรียบร้อยครับผมไส้กรอก โอ้จะแซ่บครับ
ย่างอยู่กับ ข้างคลองเลยครับพี่น้อง ธรรมชาติ ริมคลองเลยครับเนี่ย มามา พร้อมเสิร์ฟเลยครับบัดนี้ เอ่อ ครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ <coughs> อาหารริมคลองรสชาติภัตตาคารครับผม กับบรรยากาศริมคลองเด้อพี่น้องเด้อมามามา กินด้วยกันครับ โอ้จะแซ่บแฮงครับพี่น้องเอ้ย อยากให้มากินนำกันมามามาพี่น้องมากินข้าวเช้าข้าวสวยนำกันพร้อมกันเลยสองครับ ครับผม